การที่เราจะรักใครสักคนนั้นมันไม่มีเงื่อนไข เราสามารถรักคนคนหนึ่งเหมือนลูก ถึงแม้ว่าเรานั้นจะไม่ใช่ผู้ให้กำเนิด แต่เรานั้นสามารถเกลียดใครคนหนึ่งได้ เพียงเพราะถูกหักหลัง สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FB Movie วันนี้เรามาพบกับการสปอยหนังกันอีกเช่นเคย กับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Lock In ต้องขัง หากทุกคนพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย และไปติดตามพวกเราทุกช่องทาง ทั้งแฟนเพจ Facebook Instagram บริการหาร YouTube Premium ของแท้ราคาถูก ดูอิ่มจุใจไม่มีโฆษณา สมัครง่ายใช้เมลตัวเองได้เลย ต่อเมลเดิมได้ทุกเดือน พร้อมใช้งานแอป YouTube Music ฟังเพลงฟรีๆ ประสบการณ์ยาวนาน ดูแลดุจญาติมิตร แจ้งมาว่ามาจากช่อง FB Movie จ่ายเพียงแค่เดือนละ ห้าสิบห้า บาทเท่านั้น สนใจคลิกลิงก์ด้านล่าง สแกน คิว อาร์ Code หรือแอดไลน์ แอท โบชิ ห้า เป็นเรื่องราวของแคทเธอรีน คาร์เตอร์ ผู้ป่วยในห้องพักฟื้นที่ไม่สามารถตอบคำถามของนางพยาบาล อย่างนิกกี้แมคเคนซี่ สภาพของเธอย่ำแย่ เพียงแค่หายใจและลืมตาก็เป็นไปอย่างยากลำบาก ซึ่งตอนนี้แคทเธอรีนคาร์เตอร์ก็มีญาติเพียงคนเดียว นั่นคือลีน่าคาร์เตอร์ จะเรียกว่าลูกก็ไม่เชิง พอรับเลี้ยงมา ในทางกฎหมายคือใช้นามสกุลเดียวกัน แต่ตามหลักความเป็นจริง ลีน่าไม่ต่างอะไรกับคนใช้คนหนึ่ง ที่กำลังร่ำไห้หน้าห้องไม่กล้าไปเจอกับแม่ การอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นก่อนหน้า นิกกี้มาอธิบายให้ลีน่าเข้าใจ ว่าแม่ของเธอนั้นอยู่ในสภาวะ lock in คือร่างกายไม่สามารถตอบสนอง บอกกล่าวหรือโต้ตอบใดๆ มีเพียงสติสัมปชัญญะที่ทำได้แค่ลืมตาเท่านั้น เลยไม่อาจตอบได้ว่าเกิดขึ้นอะไรต่อหน้า ลีน่าก็อ้ำอึ้งตอบได้ยากลำบาก นิกกี้และให้เวลาลีน่าเล่าเรื่องราวของเธอที่มาอยู่กับแคทเธอรีนได้ยังไง มันย้อนกลับไปเมื่อ สิบสาม ปีก่อน ตั้งแต่จำความได้ ลีน่าก็ได้ถูกแคทเธอรีนรับเลี้ยง แคทเธอรีนนั้นเป็นดาราดังในยุคหนึ่ง มีทั้งหน้าตาและฐานะที่ร่ำรวย จนได้เศรษฐีคนหนึ่งมาเป็นสามี ซึ่งเศรษฐีคนนั้นก็มีลูกติด ชื่อว่าเจมี่ ทั้งหมดนั้นอาศัยอยู่ในคฤหาสน์หรู ที่แคทเธอรีนนั้นไม่ต่างอะไรกับดอกไม้ที่มีไว้ประดับ วันหนึ่งที่สามีจากไป แคทเธอรีนเลยต้องเลี้ยงดูเจมี่ ลูกคนรวยที่โตมาพร้อมกับโรคภัย ลีน่าไม่ต่างอะไรกับคนที่คอยดูแลเจมี่ ถึงแม้เธอจะมีความสุขกับการเล่นเปียโน แต่ก็ต้องวิ่งรีบมา เมื่อเจมี่มีอาการลมชักเป็นอย่างนี้อยู่ตลอด ถ้าอาการไม่ย่ำแย่ จนเกินเยียวยาก็ไม่จำเป็นต้องแจ้งพยาบาล เพราะเจมี่เป็นอย่างนี้อยู่ประจำ จนพวกเขาเคยชินจนหาวิธีรับมือได้ จะเอาช้อนยัดปาก เดี๋ยวก็กลัวว่าจะบาดลิ้น ลีน่าเลยยอมใช้นิ้วของตนกันไม่ให้เจมี่กัดลิ้นตัวเอง ลีน่าทำไปโดยสัญชาตญาณ โดยไม่มีใครสั่งหรือใช้ ซึ่งแคทเธอรีนก็ภูมิใจมากที่ลีน่า คอยดูแลเจมี่อยู่อย่างนี้ไม่ว่ายามหลับหรือยามตื่นลีน่ามักจะตื่นตัวกับอาการผิดปกติของเจมี่จนนั่นทำให้สิ่งที่เรียกว่าความรักได้ก่อเกิดลีน่าเป็นทั้งคนทำอาหารดูแลรักษาจัดสวนดอกไม้ทำทุกอย่างที่พอเป็นประโยชน์เพราะนี่ได้ฤกษ์แล้วที่แคทเธอรีนจะกลับไปรันวงการในฐานะดาราผู้หนึ่งหลังจากที่แต่งงานมาตอนนี้ก็โสดแล้วทำอะไรก็ได้เลยฝากให้ลีน่าดูแลเจมี่อยู่เสมอนั่นเป็นครั้งแรกที่ลีน่าเปิดหนังที่แคทเธอรีนเล่นให้เจมี่ดูทั้งสองนั้นใช้เวลาร่วมกันจนเวลานั้นเลยผ่านมาถึงปัจจุบันลีน่ายังไม่กล้าสบตาแคทเธอรีนถึงแม้เธอจะพาแคทเธอรีนออกมาเดินเล่นสูดอากาศแต่ทุกคราที่แคทเธอรีนจ้องมองมาลีน่าก็หวั่นใจราวกับเกรงกลัวความผิดจนนิกกี้สัมผัสได้ว่าลีน่านั้นไม่ค่อยอยากดูแลแคทเธอรีนมากสักเท่าไหร่เมื่อยามว่างนิกกี้ก็ขอให้ลีน่าเล่าเรื่องราวของตนซึ่งเมื่อไม่กี่ปีก่อนหน้านี้เจมี่ได้ขอลีน่าแต่งงานในงานแต่งนั้นดูเหมือนว่าแคทเธอรีนจะไม่พอใจเพราะว่าก่อนที่พ่อเจมี่จะตายเขาได้เขียนพินัยกรรมทุกอย่างยกให้กับลูกชายและตอนนี้ลูกชายคนนั้นกำลังจะโดนลีน่าคว้าไปโดยที่เธอนั้นกำลังจะสูญเสียทุกอย่างในฐานะคุณนายคาร์เตอร์ชื่อนั้นมันไม่ได้มีไว้เรียกเธออีกต่อไปเพราะสรรพนามที่ว่าได้ตกไปอยู่กับลีน่าไปแล้วค่ำคืนแห่งความสุขสันต์นั้นแคทเธอรีนดื่มจนไม่รู้ตัวซึ่งไม่ต่างอะไรกับเจมี่ที่ดื่มฉลองกับงานแต่งของตัวเองซึ่งฤทธิ์แอลกอฮอล์ที่เขารับเข้าสู่ร่างกายมันก็ไปติดกับยาประจำตัวที่เขาใช้จนเจมี่เกิดอาการชักอีกแล้วท้ายที่สุดก็ต้องให้โรเบิร์ตหมอประจำตัวแบกร่างเขากลับเข้าห้องค่ำคืนส่งตัวเจมี่นอนป่วยเป็นผักจนโรเบิร์ตต้องกล่าวกับลีน่าว่าเสียใจด้วยที่คืนแรกจะเป็นอย่างนี้แต่ถ้ามีอะไรให้ผมช่วยโปรดแจ้งมาผมอยู่ไม่ไกลซึ่งณปัจจุบันนิกกี้ก็สังเกตเห็นว่าโรเบิร์ตก็มาโรงพยาบาลด้วยแต่ก็เฝ้ามองอยู่บนรถยนต์นิกกี้เฝ้ามองพฤติกรรมของคนในบ้านคาร์เตอร์เพราะนิกกี้นั้นเริ่มสงสัยว่าการที่แคทเธอรีนเป็นอย่างนี้ได้มันอาจจะไม่ใช่อุบัติเหตุเสมอไปด้วยความเสือใสกอของเธอเลยพยายามซักไซลีน่าและขอให้ลีน่ามาเช็ดตัวให้แคทเธอรีนลีน่ามีอาการรังเกียจไม่อยากแตะเนื้อต้องตัวของแม่เลี้ยงบุญธรรมนิกกี้เลยสอบถามจนลีน่ายอมเล่าว่าตั้งแต่แต่งงานมาลีน่าจะมีไดอารี่ส่วนตัวที่ไม่ค่อยเปิดให้ใครอ่านลีน่ากับแคทเธอรีนได้ร่วมด้วยช่วยการดูแลเจมี่ในฐานะผู้อยู่อาศัยเพราะว่าคฤหาสน์หลังหรูตอนนี้เงินก็ร่อยหรอจ้างคนงานเพิ่มไม่ไหว ที่อยู่ได้ก็เพราะบุญเก่าและทุกครั้งที่มีเสียงระฆังนั่นก็แปลว่าเจมี่ต้องการให้เธอนั้นรีบวิ่งไปหาซึ่งเจมี่ต้องการแค่คนเปลี่ยนเสื้อให้สำหรับลีน่าแล้วมันเสียเวลาเพราะเธอมีอารมณ์ชิลอยากจะไปว่ายน้ำที่สระเจมี่เอ่ยถามว่าจะไปแน่หรอมันหนาวนะที่ข้างนอกนั่นที่ข้างถนนจนลีน่าตกใจเจมี่พูดสื่อถึงอะไรเพราะทุกครั้งที่เจมี่ไม่พอใจเขาก็จะสั่นระฆังเรียกร้องความสนใจจากใครก็ตามให้มาเอ็นดูเขาใช้ความน่าสงสารเป็นอาวุธจนทุกคนเอือมระอายไม่ว่าจะเป็นแม่เลี้ยงอย่างแคทเธอรีนหรือภรรยาคู่กายอย่างลีน่าเองก็ตามและด้วยความงอนของลีน่าเธอก็เดินไปที่สระและทิ้งเจมี่พูดจาไม่เข้าหูว่าเหตุใดทำไมเธอต้องไปอยู่ข้างถนนด้วยก่อนจะไปถึงสระโรเบิร์ตก็ขับรถเข้ามาทักทายตามประสาลีน่าก็บอกว่ารถหรูดีนี่โรเบิร์ตเพื่อออกรถมาใหม่ก่อนจะปล่อยให้ลีน่าไปว่ายน้ำอย่างสบายใจลีน่าก็ตอบว่าใช่จนกว่าเสียงระฆังจะดังอีกครั้งเธอใช้เวลานี้อย่างมีความสุขแหวกว่ายในสายธาราปล่อยกายและใจให้หลั่งไหลไปพร้อมสายน้ำแต่ก็อย่างว่าความสุขอยู่ได้ไม่นานเสียงระฆังก็ดังเธอต้องวิ่งกลับไปที่คฤหาสน์อีกครั้งทั้งที่ร่างกายเปียกปอนและหนาวเหน็บจะปล่อยให้สบายใจเลยก็ไม่ได้บ้านตอนนี้อยู่ในสภาพทรุดโทรมไม่มีแม้แต่คนทำความสะอาดตัดกลับมายังปัจจุบันโรเบิร์ตเข้ามาเยี่ยมแคทเธอรีนครั้งแรกทั้งที่ตลอดมาเฝ้าคอยอยู่บนรถนิกกี้นางพยาบาลได้ไต่ถามถึงตัวยาที่ให้ว่ามันไม่เหมาะกับการที่คนไข้ได้รับยาประเภทนี้ซึ่งนั่นก็ทำให้โรเบิร์ตไม่พอใจลากนิกกี้ไปคุยนอกห้องคือต้องเข้าใจบริบทก่อนนะผมเป็นหมอคุณเป็นพยาบาลแล้วคุณมาท้วงติงการทำงานของผมต่อหน้าคนไข้แบบนี้มันไม่เหมาะสมลีน่าที่รับฟังทุกอย่างก็ไม่ได้ท้วงติงเพราะตลอดมาลีน่านั้นได้มีความลับบางอย่างกับโรเบิร์ตที่เปิดเผยกับใครไม่ได้นั่นก็เพราะว่าเจมี่ให้ความสุขลีน่าในฐานะสามีไม่ได้ด้วยร่างกายที่อ่อนแอเมื่อมีโรเบิร์ตมาเยียวยามีหรือที่ลีน่าจะปฏิเสธไหวความเสี้ยนไม่เคยปราณีใครจนพักหลังๆแคทเธอรีนก็เริ่มสังเกตเห็นความสัมพันธ์ที่มากล้นของลีน่ากับโรเบิร์ตเพียงแค่ยังไม่เห็นกับตาและความรู้สึกนั้นก็ลามปามมากขึ้นจากจุมพิตก็แปลเปลี่ยนมาดื่มลีน่าทนความเครียดไม่ไหวแอบออกนอกบ้านไปที่บาร์โทรหาโรเบิร์ตเพื่อขอให้ไปส่งแต่ไม่ทันจะถึงบ้านที่ใต้สะพานนั้นท่ามกลางสายฝนที่โหมกระหน่ำลีน่าบอกให้โรเบิร์ตจอดรถก่อนที่กายเนื้อที่หนาวเหน็บจะแนบชิดกันสองฝ่ายแลกเปลี่ยนความอบอุ่นจากร่างกายหนึ่งสู่อีกร่างกายหนึ่งมันเร้าใจ จนลีน่าไม่คาดฝันว่าจะได้เยี่ยมสักขนาดนี้ตัดกลับมายังปัจจุบันแคทเธอรีนมีอาการดีขึ้นจนสามารถตอบโต้เมื่อนิกกี้เอาอักษรภาพมาและไล่เรียงไปทีละตัวถ้าแคทกระพริบตาแปลว่าต้องการตัวอักษรตัวนั้นแสดงว่าตอนนี้แคทเธอรีนสามารถสื่อสารได้แล้วย้อนกลับไปก่อนหน้าไม่นานในวันเกิดของแคทลีน่าได้ถูกขอร้องให้ช่วยบรรเลงเปียโนให้หน่อยซึ่งแคทก็สัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่แสนมาคูเจมมี่ดูไม่ enjoy กับงานไม่เหมือนโรเบิร์ตเลยที่ปลาบปลื้มกับความสามารถของลีน่าจนแคทเธอรีนสังเกตได้ว่าโรเบิร์ตนั้นดูมีแววตาที่หวานซึ้งกับลีน่าซะเหลือเกินตอนที่ happy birthday กันลีน่าได้เอาเค้กมาให้โรเบิร์ตแอบยัดกระดาษเล็กๆเข้าไปในเสื้อของลีน่าแคทเธอรีนกล่าวขอบคุณไม่น่าลำบากเลยลีน่าลีน่าตอบว่าไม่เป็นไรแต่เจมมี่กลับพูดแทรกลำบากสิต้องตื่นมาทำเค้กแต่เช้าเลยแคทเธอรีนเลยขอกินน้อยๆเพราะรักษาหุ่นอยู่เจมมี่ก็พูดแทรกว่ากินหน่อยรักษาน้ำใจนะลีน่าเสียใจนะเธออุตส่าห์ตั้งใจทำลีน่าก็ตอบว่าเธอไม่เสียใจเจมมี่ไม่เป็นไรเจมมี่ก็ลั่นออกมาว่าโกหกคำพูดของเจมมี่ไม่เคยรักษาใจใครคิดอะไรก็พูดแบบนั้นลูกคนรวยที่มีความเอาแต่ใจแคทเธอรีนพยายามเล่าเรื่องราวเก่าของแม่ลีน่าว่าเมื่อก่อนเราทั้งสองเคยหัดเล่นเพลงนั้นด้วยกันเพลงที่ลีน่าบรรเลงให้แคทเคยสัญญาว่ารวยเมื่อไหร่จะซื้อเปียโนให้ซึ่งก็เป็นหนังว่าเปียโนนั้นแคทเธอรีนเป็นคนซื้อให้แม่ลีน่าลีน่าก็ตกใจว่าอันนั้นแคทเธอรีนซื้อให้เหรอไม่ใช่แม่หนูหรอที่ซื้อให้แคทเธอรีนก็เล่าต่อว่าแม่ลีน่ากับฉันโตมาด้วยกันเราเหมือนเป็นพี่น้องกันแคทเธอรีนหนีไปอยู่บ้านแม่ลีน่าประจำเพราะมันดูปลอดภัยมากกว่าบ้านอุปถัมภ์ฉันหลุดพ้นจากความจนแต่เธอไม่หลังจากฉันได้เป็นดาราได้ดิบได้ดีแม่ของลีน่าก็ทำตัวห่างออกไปเพราะอะไรนั่นหรอก็เดาไม่ยากนะเพราะอิจฉาไงแคทเธอรีนเล่าให้กับโรเบิร์ตฟังซึ่งนั่นก็ทำให้ลีน่าไม่พอใจลีน่าหลุดปากออกมาว่าคุณจะเล่าไปเพื่ออะไรคุณจะเล่าอดีตของตัวเองก็ไม่เป็นไรแต่คุณอย่ามาใส่ร้ายป้ายสีแม่ฉันต่อหน้าฉันจะได้ไหมอะลีน่าทนไม่ไหวต้องลุกขึ้นออกไปจากเก้าอี้แต่แคทเธอรีนยังคงเล่าต่อว่าเธอนั้นสามารถเป็นเพื่อนกับแม่ลีน่าได้แต่แม่ลีน่าต่างหากที่ไม่อยากเป็นเพื่อนกับเธอลีน่าได้ยินเสียงนินทาด้วยความโกรธเธอเลยเดินกลับมาว่าแคทเธอรีนคุณจะเล่าอะไรก็ได้แต่อย่าลืมนะว่าคุณนายคาร์เตอร์มันคือชื่อฉันคฤหาสน์แห่งนี้เป็นของฉันและเจมี่ไม่ใช่ของคุณแล้วคุณก็ทำอะไรไม่ได้ด้วยซ้ำเมื่อลีน่าเดินเชิดจากไปในรอบสองเจมี่ก็พูดขึ้นมาว่าแคทเธอรีนว่าเรานั้นไม่ต้องการอะไรเราต้องการเพียงแค่ความรักเราทั้งคู่ความรักในฐานะแม่ที่คุณจะมอบให้ถึงแม้จะไม่ใช่แม่แท้ๆก็ตามลีน่าล่ำน้ำตาแต่เมื่อเห็นจดหมายของโรเบิร์ตก็มีรอยยิ้มเพราะได้นัดไปยิ้มกันในเรือนคนใช้ห่างตัวคฤหาสน์แต่แล้วแคทเธอรีนที่ออกมาขี่ม้าเล่นก็เห็นเข้า ว่าเช้าแบบนี้โรเบิร์ตมาจอดรถที่นี่ทำไมเธอเลยเรียกหาโรเบิร์ตแต่โรเบิร์ตกลับไม่ตอบแคทกำลังจะลงมาสำรวจเรือนร้างโชคดีที่เสียงระฆังของเจมี่ได้ดังเสียก่อนทำให้แคทรีบตรงดิ่งไปที่คฤหาสน์ค่ำคืนนั้นลีน่าเขียนไดอารี่อยู่ซึ่งเจมี่ก็ถามว่าทำอะไรเธอก็ตอบว่าเปล่าเจมี่ก็บอกฉันรู้นะว่าเธอมีไดอารี่ของตัวเองฉันอ่านมันได้แต่ฉันก็ไม่ทำอ่ะลีน่าเลยท้าทายว่าอยากอ่านก็อ่านสิเจมี่พูดเป็นนัยยะทางอ้อมว่าที่ลีน่าอยู่บ้านหลังนี้ได้ก็เพราะเขาลีน่าเลยระเบิดอารมณ์ด้วยความกดดันเจมี่คุณเคยปล่อยให้ฉันไปไหนหรือเปล่าฉันอยู่กับคุณมาตลอดชีวิตคุณไม่เคยให้ฉันออกไปข้างนอกไม่เคยให้ฉันได้ไปทำงานคุณก็รู้อยู่แล้วว่าฉันอยู่ไม่ได้โดยที่ไม่มีคุณแล้วคุณมาพูดแบบนี้ทำไมต้องการอะไรจนเธอนั้นเก็บความกดดันนี้ไม่ไหวเลยไปขอร้องให้โรเบิร์ตพาเธอหนีหนีไปให้ไกลๆซึ่งโรเบิร์ตก็ตอบว่าไม่ได้ถ้าเรื่องนี้แพร่ออกไปเขาจะสูญเสียการงานใบประกอบแพทย์ก็จะถูกยึดเพราะทำผิดหลักวิชาชีพที่ไปมีอะไรกับภรรยาคนไข้ซึ่งลีน่าก็ขอร้องว่าจัดการช่วยฉันหน่อยจะให้แลกด้วยอะไรก็ยอมก่อนที่ทั้งสองจะสะบั้มกันในเรือนดอกไม้ไม่นานโรเบิร์ตก็เอาตัวยาที่ช่วยให้เจมี่มีแรงและชวนให้เจมี่ไปปิกนิกด้วยกันบนเกาะกลางแม่น้ำแน่นอนก่อนจะไปถึงที่นั่นก็ต้องลงเรือซึ่งเมื่อถึงกลางแม่น้ำโรเบิร์ตก็ทำให้พายตกและพยายามแกล้งจะเอามือเกี่ยวและโยกเรือไปเรื่อยๆโยกเรือไปเรื่อยๆจนเจมี่นั้นตกลงไปลีน่าจำใจทิ้งสามีไม่ได้กระโดดลงตามไปช่วยแต่กลับเป็นโรเบิร์ตที่ลากตัวเจมี่ให้ดำดิ่งลงไปซึ่งในเหตุการณ์นั้นก็มีพยานช่างตัดไม้ชาวชนบทเลยสรุปได้ว่าเกิดจากอุบัติเหตุน้ำขุ่นแบบนี้ไม่มีใครมองเห็นได้หรอกว่าเกิดอะไรขึ้นใต้น้ำลีน่าก็โทษตัวเองที่จับมือเจมี่ไม่แน่นพอแต่ในใจก็แอบดีใจที่หลุดพ้นจากเจมี่ได้สักทีถึงกระนั้นความฝันที่ปั่นป่วนยังคงตามหลอกหลอนว่าเจมี่ได้ตามกลับมาล้างแค้นย้อนกลับมายังปัจจุบันลีน่าได้เล่าเรื่องราวเจมี่ให้กับนิกกี้ฟังซึ่งนิกกี้ก็พอเข้าใจว่าเรื่องที่เล่ามาอาจจะไม่ใช่ความจริงทั้งหมดในงานศพของเจมี่มันไม่ต่างอะไรกับงานวิวาห์ของลีน่ากับโรเบิร์ตที่ทั้งสองนั้นมีรอยยิ้มมากกว่าใครๆทำให้แคทเธอรีนพอจะรับรู้บทบาทของตัวเองว่าตอนนี้ไม่ต่างอะไรกับผู้อยู่อาศัยเมื่อไม่มีเจมี่โรเบิร์ตก็กล้าพอที่จะมาสะบ้อมในห้องของลีน่าแต่ดูเหมือนว่าแคทเธอรีนจะสังเกตอาการบางอย่างของพวกเขาอยู่เลยมาคุยปรึกษากับโรเบิร์ตเรื่องที่เกิดขึ้นไปแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเจมี่ลีน่าไม่อยากให้เกิดขึ้นอย่างนั้นเลยคุณน่าโรเบิร์ตใจจืดใจดำทำได้ลงคอเจมี่เป็นหัวหน้าที่ไม่ต่างอะไรกับเพื่อนคุณเลยแต่โรเบิร์ตกลับกล่าวออกมาว่าในไดอารี่ของคุณมันเต็มเปี่ยมไปด้วยโทสะและความโกรธคุณยังเคยเขียนระบายว่าอยากจมน้ำเจมี่ด้วยซ้ำเอาซาลีน่าอึ้งไม่คิดว่าโรเบิร์ตจะกล่าวเช่นนี้ลีน่าไม่อยากเป็นคนผิดในคดีนี้และก็ไม่อยากให้โรเบิร์ตทิ้งเธอไปเหมือนกันเธอไม่รู้จะทำอะไรตัดสินใจไปต่อไม่ถูกคนรักเก่าเพิ่งเสียไป คนรักใหม่ก็ดูไว้ใจไม่ได้เลยกลับมาหาแม่ผู้เดียวที่ยังเหลืออยู่ในชีวิตแต่มันกลับตาลปัตรเมื่อเธอได้เห็นผ่านกระจกในเรือนดอกไม้แม่เลี้ยงของเธอกำลังจูบอยู่กับคนรักใหม่เวรตะไหลสิ้นดีทั้งที่บ้านหลังนี้เป็นของเธอแต่เธอเลือกที่ไม่อยากอยู่อีกต่อไปเตรียมตัวเก็บเสื้อผ้าอยากจะออกจากบ้านไปไกลๆโรเบิร์ตที่เห็นก็มาห้ามว่าเรายังมีทางออกถ้าคุณไม่อยากอยู่ที่นี่คุณก็ขายมันสิมันเป็นสมบัติของคุณแต่ลีน่าตอบว่าไม่เชิดหน้าเดินต่อไปแคทเธอรีนที่เห็นก็ช่วยมาห้ามขอให้เธออยู่ต่อแต่ลีน่าที่รู้ความจริงทุกอย่างเลือกที่จะตบหน้าแม่กล้าดียังไงมาแย่งผัวกูคิดจะหนีไปไกลๆแต่โรเบิร์ตก็วิ่งไล่ตามมาโรเบิร์ตใช้กำลังข่มขู่เธอให้อยู่ต่อลีน่าฟังผมก่อนก่อนที่ลีน่าจะโดนผลักเธอรู้แล้วว่าโรเบิร์ตกับแม่เลี้ยงมีแผนจะฮุบสมบัติจากเธอโดยจะหลอกให้เธอขายบ้านเพราะว่าเธอเป็นคนเดียวที่มีสิทธิ์ขายมันและเงินพวกนั้นจะตกไปอยู่ไหนเสียลีน่าเลือกที่จะวิ่งหนีเอาตัวรอดไปซ่อนอยู่ในห้องคนใช้ในขณะที่โดนคนรักใหม่และแม่เลี้ยงไล่ล่าเธอหาอะไรมากั้นประตูจนบังเอิญไปเจอกับห้องลับที่น่าจะไม่มีใครรู้ว่ามันสามารถทะลุไปห้องด้านข้างได้และรีบไปหลบซ่อนตัวที่นั่นแอบฟังแม่เลี้ยงกับโรเบิร์ตกำลังนินทาวางแผนกันว่าจะหลอกลีน่ายังไงดีลีน่าเลยรับรู้ความจริงทุกอย่างแล้วตอนนี้ว่าทั้งหมดคือแผนของทั้งสองที่จะแย่งชิงสมบัติบ้านหลังสุดท้ายที่เธอมีความรักมันแปลเปลี่ยนไปตามเงินตราเมื่อความโลภครอบงำคำว่าลูกก็ไร้ประโยชน์โรเบิร์ตกระแทกบานประตูจนมันแง้เปิดออกแต่เขาก็ไม่ได้เจอลีน่าในนั้นเห็นหน้าต่างเปิดอาซาก็ไม่คิดว่าลีน่าจะโดดลงไปเพราะมันสูงมากจนโรเบิร์ตเห็นว่าข้างๆยังมีหน้าต่างอยู่เขาเลยเปิดหน้าต่างจากด้านนอกลีน่าเห็นมือของโรเบิร์ตยื่นมาใกล้ๆเธอเลยไม่รีรอใช้ส้อมจิ้มมือโรเบิร์ตก่อนจะใช้โอกาสนั้นหนีไปแคทเธอรีนจะมาช่วยโรเบิร์ตโรเบิร์ตตอบว่าไม่รีบไปตามลีน่าได้แล้วซึ่งลีน่าก็บังเอิญเกินไปมาเจอกับกล่องเก็บปืนซึ่งเธอก็จับมันมาเป็นอาวุธไม่ทันจะบรรจุกระสุนแม่ก็ได้มายื้อหยุดฉุดกระชากเธอเสียก่อนตอนนี้โรเบิร์ตกำลังใช้มืออีกข้างทุบกำแพงเพื่อปลดพันธนาการจากส้อมที่ปากมืออยู่ลีน่าก็ทุลักทุเลทะเลาะกันแม่จนกลิ้งตกบันไดเธอรู้แล้วว่าแม่ของเธอไม่หวังดีกล้าทำกับเธอได้ลงถึงแม้แคทเธอรีนจะไม่ตั้งใจก็ตามสุดท้ายโรเบิร์ตก็สามารถหลุดรอดออกมาได้ด้วยเงื้อมือของตัวเองแคทเธอรีนก็ได้ปืนลูกซองไปเกิดการไล่หน้าลีน่าได้แต่วิ่งหนีตีนเปล่าขับรถก็ไม่ได้ขี่ม้าก็ไม่เป็นส่วนโรเบิร์ตนั้นมีรถคู่ใจแคทเธอรีนก็มีม้าคู่กายแต่ลีน่ามีดีที่ว่ายน้ำเป็นเธอโดดลงน้ำเพื่อว่ายข้ามทะเลสาบใต้แม่น้ำนั่นเธอยังคงเห็นหน้าจิมมี่ลอยตามมาแต่ก็ต้องฝืนว่ายต่อไป วิ่งเพื่อเอาชีวิตรอดในขณะที่ม้าของแคทเธอรีนและรถของโรเบิร์ตกำลังวิ่งไล่ล่าตามมาแคทเธอรีนขึ้นลำไกปืนหันกระบอกปืนใส่เธอลีน่าเล่าเรื่องราวที่ผ่านพ้นอย่างละเอียดให้กับนิกกี้รับรู้จนเสียงปืนได้ลั่นไกลแต่แล้วทุกอย่างกลับตัดจบไปด้วยมือถือของนิกกี้ที่ดังขึ้นมาเธอต้องรีบไปหาคนไข้แล้วมีเคสฉุกเฉินที่ต้องไปดูแลแต่ก็ฝากบอกกับลีน่าว่าเธอเลือกได้นะว่าจะให้เรื่องนี้จบยังไงซึ่งคนไข้ที่รู้ตัวนั่นก็คือแคทเธอรีนที่พยายามสื่อสารกับนิกกี้ใช้อักษรภาพจนเธอได้คำสะกดที่ว่าฆาตกรรมลีน่าที่แอบมองผ่านหน้าต่างก็เอาเรื่องนี้ไปปรึกษาโรเบิร์ตโรเบิร์ตรู้อยู่แล้วว่ามันต้องเป็นแบบนี้ไม่คิดว่าแคทเธอรีนจะดีขึ้นในฐานะที่เขาเป็นหมอเขาต้องหาทางออกโรเบิร์ตก็กุมขมับมันซับซ้อนเกินไปถ้าตำรวจรู้ก็คงโดนรวบกันหมดแต่เราต้องหยุดเธอหยุดแคทเธอรีนอย่าให้เธอพูดได้ไปมากกว่านี้ทั้งสองเลยวางแผนกันที่จะพาตัวแคทเธอรีนกลับมาบ้านในขณะที่นิกกี้เผลอไปรับสายโทรศัพท์ได้เวลาที่ลูกเลี้ยงคนนี้จะตอบแทนกระสุนปืนของแม่ที่ลั่นไกเพราะแม่ยิงปืนหมาเลยตกใจหมาดีดแม่ลงมาจากหลังก่อนจะกระทืบฝ่าเท้าถ้าแม่ไม่ยิงหนูแม่ก็คงไม่เป็นอย่างนี้นิกกี้กลับมาที่ห้องพักฟื้นแต่แล้วก็สายเกินไปโรเบิร์ตสามารถเอาตัวแคทเธอรีนกลับบ้านโดยที่นิกกี้ไม่สามารถห้ามปรามได้ทันซึ่งแผนของโรเบิร์ตนั่นก็คือการให้ยาแคทเธอรีนจน overdose เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าในเลือดของแคทเธอรีนนั้นมีตัวยาจากหมออยู่มากมายเพิ่มปนผสมอีกหน่อยมันก็คงไม่แปลกอะไรในขณะที่โรเบิร์ตเตรียมการอยู่นั้นลีน่าก็ได้รับข้อความจากนิกกี้ว่าใจเย็นๆอย่าทำอะไรแม่เธอแม่เธอเล่าเรื่องราวให้ฉันฟังแล้วว่าคืนในวันนั้นน่ะแม่เธอไม่ได้ตั้งใจยิงเธอแต่ยิงล้อรถของโรเบิร์ตต่างหากแม่เธอทำเพื่อปกป้องเธอและแม่เธอไม่ได้โดนม้าดีดจนอยู่ในสภาพโคม่าเธอตกจากหลังม้าก็จริงแต่แคทเธอรีนก็ใช้ขาวิ่งตามมาเพื่อมาปกป้องลูกสาวญาติคนเดียวที่เธอเหลืออยู่ทว่ากลับโดนโรเบิร์ตชนเข้าหน้าอย่างจังครั้งเดียวไม่พอยังถอยหลังชนซ้ำอีกทีลีน่ารู้ความจริงแล้วว่าแคทเธอรีนนั้นพยายามจะหยุดโรเบิร์ตแคทเธอรีนก็ตอบโต้ด้วยการกระพริบตาแม่พยายามจะปกป้องหนูแววตาของแคทเธอรีนก็กระพริบอีกครั้งพร้อมดวงตาที่กำลังหลั่งน้ำตาทำให้ลีน่าหลั่งน้ำตาเหมือนกันแต่เมื่อโรเบิร์ตกลับมาเธอก็ต้องฮึบเอาไว้โรเบิร์ตบดยาผสมกับน้ำและเตรียมเข็มลีน่าพยายามเดินอย่างเชื่องช้าเข้าไปในห้องครัวเพื่อคว้ามีดแต่ไม่ทันจะเข้าใกล้โรเบิร์ตมันกลับหันมาเสียก่อนโชคดีที่เธอซ่อนมีดเอาไว้ทันและเมื่อโรเบิร์ตจะไปลงมือลีน่าก็เป็นคนขอ ว่าขอฉันจัดการได้ไหมฉันขอล้างแค้นได้หรือเปล่าฉันจะเป็นคนลงมือเองเอาเข็มมานี่โรเบิร์ตก็ตอบว่าได้แต่ในจังหวะที่ลีน่าจะปักเข็มลงนั้นเธอเหลือบมองไปหาแม่เพื่อส่งสัญญาณและใช้โอกาสที่ว่าปักไปที่คอของโรเบิร์ตโรเบิร์ตเจ็บก็จริงแต่มันไม่สะทกสะท้านเลยเพราะว่ากับคนปกติที่ไม่ได้รับการรักษาต้องใช้ยามากกว่านี้ถึงสามโดสลีน่าตอบว่าไม่ต้องถึงสามโดสหรอกแค่ด้ามเดียวก็พอใช้มีดปักอกโรเบิร์ตจนมันแน่นิ่งไปสุดท้ายนั้นตำรวจก็ได้มาที่เกิดเหตุตามที่นิกกี้โทรแจ้งที่เหลือนั้นมีแค่บ้านหลังนี้ที่ยังเป็นของลีน่าอยู่และโรเบิร์ตที่เป็นตัวการทำเรื่องราวทุกอย่างทั้งปั่นหัวลีน่าด้วยความรักจากการเจมี่ด้วยความโลภและคิดจะสังหารแคทเธอรีนเพื่อหวังเอาสมบัติโชคดีที่ลีน่ากลับตัวได้ทันก่อนที่หนังเรื่องนี้จะจบลงซึ่งหนังเรื่องนี้ได้รับคะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี อยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง เต็ม สิบ คะแนนเช่นเคยหากทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย